สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายจ้าทุกท่าน วันนี้มาดูป้าจุ๊บแกะทุเรียนนะคะ ทุกคนค่ะ จะได้กินกันไหมเนาะ อันนี้คือพันธุ์กระดุมนะคะ ทุกคน กระดุมเนี้ยจะเป็น เม็ดข้างในจะใหญ่หน่อยนะคะ ทุกคน เนื้อจะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็อร่อยเหมือนกันสำหรับคนที่ชอบทุเรียนนะ เดี๋ยวป้าจุ๊บจะ แกะให้ดูนะคะ แกะไม่ค่อยจะเป็นหรอกแต่ว่าก็จะพยายามแกะนะ เพื่อจะ ให้ทุกคนได้เห็นว่าป้าจุ๊บแกะเป็นอ่านะ อย่าว่ากันนะคะทุกคนนี่มีมีมี ที่จับนะคะ ป้องกันไม่ให้หนามทุเรียน ทำให้มือเราเป็นแผลเนาะ เอานะ ทุกคนขาดูนะ ป้าจุ๊บก็จะใช้มีดทำครัวธรรมดานี่แหละจะทำเนาะ อันเนี้ย ตรงนี้นะคะทุกคน ป้าจุ๊บก็เรียนรู้จากที่เราไปซื้อเขากินตามตลาดนะว่าเขาจะแกะกันตรงนี้ เอามีดแหย่เข้าไปตรงนี้ใช่ไหมล่ะ ตรงกลางเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราเราจะลองทำดูนะ อันนี้มันเริ่มจะสุกมันสุกแล้วล่ะ เพราะว่าได้ยินเสียงโคกๆนะคะ ทุกคนมันไม่แน่นน่ะ อันนี้ลูกหนึ่งที่สุกแล้วนะเท่าเท่าที่เห็นนะ เดี๋ยวนะคะ มันจะได้ง่ายอย่างที่เราว่าไหมป้าจุ๊บจะลองดูนะคะ ทุกคนค่ะ คนไม่ทำทำไม่เป็น ก็จะ ก็จะ ก็จะเก้ๆกังๆหน่อยเด้อ เอาแล้วนะ ถ้ามันสุกแล้วมันก็คงจะแกะง่ายนะทุกคนนะ เดี๋ยวเด้อ อันนี้กระดุมค่ะทุกคน อันนี้อันนี้ป้าจุ๊บป้าจุ๊บแงะตรงนี้นะทุกคนเนี่ย เดี๋ยวเด้อ โอ้ยสิได้กินบ่เนาะ ของแสบของแสบ สำหรับคนชอบเด้อ แต่ว่ามันกะคันมันสุกมันกะแกะง่ายดอกจ้าทุกคนจ้า เอาละเด้อมานี่ เอาละเด้อ เดี๋ยวป้าจุ๊บหา ผ่ามาจับอีกอันหนึ่งก่อนจ้ากระสันมันสิเป็นแผล เอาละ มาดูนะคะ <laughs> จะได้กินบ่ละนี้ งาน งานนี่โอ้แกะง่ายอยู่ค่ะทุกคน ง้างและง้างออกเห็นแล้ว เห็นเนื้อมันแล้ว เดี๋ยวเด้อ วิธีที่ที่เราเห็นในตลาดเนี่ย ใช้ได้อยู่เด้ เอานะทุกคนค่ะดูเด้อ ว้าย ไอเราก็ผอมผอมแห้งแรงน้อย ไม่ออก <laughs> จะได้กินไหมล่ะเนี่ยทุเรียนค่อยเนี่ย อืม อ๋อได้แล้วค่ะทุกคนค่ะ อ่าเนื้อเหลืองเชียว เนี่ยดูสิคะทุกคน เหลืองไหมคะสวยไหม น่ากินเชียวแหละ เดี๋ยวดูดูดูเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวป้าจุ๊บใส่กล่องก่อนเพราะว่า ต้องใส่ทัพเปอร์แวร์เก็บเก็บในตู้โอ้อยากเห็นใน moment แบบที่เราเห็นเขาเก็บทุเรียนในตู้เย็นนะเต็มเต็มช่องอ่ะ ได้แล้วค่ะทุกคนค่ะหนึ่งพู นี่ เห็นไหมคะ หนึ่งละใส่ไว้ นี่ได้อีกแล้วค่ะ ทุกคนค่ะนี่ไง ดูนะคะมีกี่พู ได้แล้วสองพูค่ะ สีมันสวยๆจ้ะทุกคนพูที่สาม ได้แล้วค่ะ พูที่สามมาแล้ว จ้า อันเนี้ยแล้วทีเนี้ยที่ที่อยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวเด้อ มันอยู่ตรงเนี้ยป้าจุ๊บก็จะเอามือ ทำอย่างนี้นะคะทุกคน นี่ นี่ค่ะ ได้แล้วได้แล้ว นี่ค่ะทุกคนค่ะ นี่ได้แล้ว อ่า ได้แล้วจ้าทุกคน ทั้งหมดอ่ะ สี่สี่พูค่ะ มีทั้งหมดสี่พู ลูกเนี้ยนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวป้าจุ๊บ เอาใส่ตู้ก่อน เพราะว่าป้าจุ๊บเองก็ มันมันถ้าไม่เก็บงี้เดี๋ยวมันจะส่งกลิ่น รอบบ้าน รอบบ้านเกินจ้ะ ตลบอบอวน เอานะ ขอบพระคุณนะคะทุกท่านที่รับชมป้าจุ๊บแกะทุเรียนให้ดู อันนี้แกะง่ายอยู่ค่ะลูกลูกเนี้ยแต่ว่าลูกอื่นๆเนี่ยถ้าจะยากหน่อยเพราะว่าเขายังไม่สุกมันยังแน่นอยู่ค่ะ เขาบอกว่าถ้าเคาะแล้วมันเสียงดังโพะโพะน่ะน่าจะใช่ทุเรียนที่สุกแล้ว เสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะได้แล้ว นี่ ขอบพระคุณนะคะที่ รับชมคลิปให้กับป้าจุ๊บ Channel เด้อขอบพระคุณค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ